แฮชแบ็กยอดนิยม Toyota Yaris ตัวท็อปสุดชุดแต่งรอบคัน สวยแค่ไหนไปชมกันครับ
This shit way too formal, y'all know I don't follow suit. Stacy Dash, most of these girls ain't got a clue. All of these hoes, I made all records I produce. I might take all my exes and put them all in a group. Hit my essays, I need the booch. About to turn this function into Bonnaroo. Told her hop in, you coming too. In the three oh five, bitches treat me like I'm Uncle Luke. Had to slot the top off, it's just a roof. Uh. She said, where we going? I said the moon. We ain't even make it to the room. She thought it was the ocean, it's just a pool. Now I gotta open, it's just a goose. Who put this shit together? I'm the glue.
Someone said,
Shorty face, Tommy out the blue.
someone said, someone said, motherfucker, someone said.
Astro. Yeah, yeah. She's in love with who I am.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผม My Boy นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมรถเข้าใหม่ประจำวันนะครับ กับอีกหนึ่งรุ่นเลยที่บอกเลยว่าเป็นรุ่นขายดีของร้านเรานะครับ ก็คือ Toyota Yaris นะครับ รุ่นนี้เนี่ยก็คือเป็นตัวท็อปเลยนะครับ เป็นตัว G นะครับ จะมีท็อปกว่าตัวนี้ก็มีแค่รุ่นเดียวก็คือ G พัทนะครับ แต่ว่าต่างกันแค่จะมีหน้าจอตรงกลางกับกล้องถอยหลังที่เหลือเหมือนกันหมดนะครับ ก็เทียบกับว่าตัวนี้คือตัวท็อปนั่นแหละครับ เพราะว่ามี J E G นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว G เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์กันนะ ว่ารถคันนี้สวยขนาดไหน แต่บอกเลยว่าคันนี้สวยมากๆ และไม่ใช่แค่ตัวรถที่สวยนะครับ คันนี้เจ้าของเก่าเนี่ยเอาไปแต่งมาแล้วนะครับ แต่งสเกิร์ตรอบคันชุดแต่งจัดเต็มเลย สวยแค่ไหนเดี๋ยวผมพามาชมทีละจุดเลยนะครับ อย่างแรกเรามาดูดีไซน์ของตัวรถกันก่อนนะครับ กระจังหน้าที่ให้มาเนี่ยจะเป็นแบบรังผึ้งนะครับ ก็จะอันยาวเลยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเป็นสีดำนะครับ สวยงามทำให้ดูสปอร์ตนะครับ ด้านล่างเนี่ยตัวท็อปสุดนะถึงจะมีให้คือตรงนี้คือไฟหรี่นะครับ ไฟหรี่เนี่ยมีสองดวงนะครับ ด้านหน้าซ้ายขวา สวยงามเลย มีแค่ตัวท็อปสุดนะครับที่ให้มาอย่างที่บอก ไฟหน้าของตัวท็อปที่ให้มาตัวนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟโปรเจคเตอร์ multi reflector นะครับ ตรงนี้เนี่ยเส้นเล็กๆ ตรงนี้จะเป็นไฟ daytime running light นะครับ แต่ถ้าตัวโฉมปัจจุบันเนี่ยตัวล่าสุดเนี่ยไฟ daytime เนี่ยจะมาอยู่ตรงแบบตรงขอบตรงนี้ละสวยเหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นตัวก่อนปัจจุบันนะครับ multi reflector นะครับ ไฟเลี้ยวไฟหน้านี่อยู่ในดวงเดียวกัน สวยงามมากนะครับ อ่าทีนี้ด้านล่างนะครับ เราก็จะเห็นไฟตัดหมอกคู่หน้า ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้แล้วนะครับ ในตัว G นี้ ตรงนี้นะครับตัดกันนะครับเป็นสีดำเงาดำเงา piano black นะครับ ตัดกันได้ลงตัวเลยดูสปอร์ตนะครับ อ่าเรามาดูชุดแต่งกันบ้าง เนี่ยกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าทรงสปอร์ตเลยนะครับ ยี่ห้อของกระจังหน้าตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น Forteza นะครับ Forteza อ่าใครนะครับชอบทรงนี้มีรถ Yaris แล้วชอบแต่งทรงเนี้ยไปจัดได้นะครับ Forteza สวยเลยนะครับ มีการตัดเส้นลวดลายด้วยสีแดงตรงนี้ด้วยนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยดูสปอร์ตมากขึ้น สวยจริงๆ กระจังหน้าสำหรับตัวชุดแต่งตัวนี้นะครับ บางคนก็อาจจะชอบแบบเดิมๆนะครับ บางคนก็ชอบแบบชุดแต่งส่วนตัวเนี่ย ผมเนี่ยชอบชุดแต่งนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันดูสปอร์ตมากขึ้นนะ ถ้าเดิมๆมันก็จะดูโล้นๆหน่อยนะผมว่า ทีนี้เรามาดูยางกันบ้างนะ หน้ายางนะครับอยู่ที่ หนึ่งแปดห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบห้า นะครับ เป็นแม็กขอบ สิบห้า นิ้วจากโรงงานเลยนะครับ ของ Toyota Yaris คันนี้นะครับ ปียางเรามาดูปียางกันบ้างนะครับ อ่า สัปดาห์ที่ ศูนย์แปด ปี สองพันสิบแปด นะครับ ก็ปี สองพันสิบแปด ก็ยังใช้งานได้อีกยาวๆนะครับสำหรับยางคู่นี้ สี่เส้นนี้เลย กระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถนะครับเนี่ย สีขาวนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวเนี่ยอยู่ตรงกระจกมองข้างด้วย อ่านี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของชุดแต่งนะครับเนี่ย จะเป็นสติกเกอร์คาดมายาวถึงประตูหลังเลยนะ สวยนะผมว่า สวยสวยผมชอบ สเกิร์ตด้านข้างนะครับ มีทั้งสองฝั่งเลย สวยงาม สีดำตัดกับสีแดงกับสีขาวเนี่ย มันเป็นอะไรที่ดูสปอร์ตมากเลยนะ มันทำให้ผมนึกถึงชุดแต่งตัวของโฉมเก่าอ่ะที่จะเป็นตัว ที อาร์ ดี นะครับ มันก็จะใช้สามสีนี่แหละ สีดำ สีแดง สีขาว ตัดกันได้ลงตัวมาก ส่วนตัวชอบมากเลยนะครับ ความสปอร์ต เนี่ย ตรงนี้ก็สวยมากๆ โอเค เรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหน้าดูไปแล้วเรามาดูด้านหลัง สปอยเลอร์เนี่ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่แบบน่าสนใจมากเลยนะครับ นี่ครับ สปอยเลอร์ เหมือนกันนะครับ สีขาวตัดกับสีดำแล้วก็มีขีดสีแดงทับเนี่ย ดูสปอร์ตมากๆ อ่า ทีนี้ด้านหลังนะครับ สเกิร์ตหลังนะครับเนี่ย สวยจัดนะครับ เป็นแบบท่อคู่นะ นี่เขาเรียกว่าแบบท่อคู่นะครับ เป็นท่อคู่หลอกนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยเอ่อเป็นไฟตัดหมอกหลังสวยงาม ตัวตัว G เนี่ยให้เซ็นเซอร์ถอยหลังมาด้วยนะครับ สองจุดนะฮะ ถ้า G พัดเนี่ยจะมีกล้องมาให้ด้วยตรงนี้ ตัวนี้ G ธรรมดาไม่มี แต่บอกเลยว่าชุดแต่งตัวนี้สวยมากๆนะครับ ใครที่คิดว่า ชุดแต่งเนี่ยสวย กับ แบบเดิมๆสวยกว่ากัน คอมเมนต์ให้ แบบแสดงความคิดเห็นหน่อยนะครับว่าระหว่างเดิมๆกับชุดแต่งอันไหนสวยกว่ากันนะครับ และเป็นคุณจะซื้อชุดแต่งหรือแบบเดิมๆนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนความชอบนะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยชอบชุดแต่ง อันนี้นะครับอุปกรณ์ อุปกรณ์ปะยางฉุกเฉินนะครับ ก็มีให้ครบนะครับ เครื่องปะยาง น้ำยาปะยาง บล็อกขันล้ออ่ามีหมดนะครับ เพราะฉะนั้นก็หายห่วงนะครับสำหรับ อุปกรณ์นะครับ ก็มีครบเลยทีเดียว ตัวรุ่นใหม่เนี่ยก็จะไม่ได้ให้ยางอะไหล่มาแล้วนะครับ และอีกอย่างเจ้าของเก่าเนี่ยซื้อแผ่นรองนะครับเนี่ย แผ่นรองวางของมาให้ด้วย กรณีที่เราแบบ ซื้อของนะทำน้ำหกอะไรเงี้ย มันจะไม่ซึมเข้าไปในเบาะด้านล่างเนี่ย มันก็จะมีถาดนี้ไว้นะครับ ก็ดีนะครับ ก็ถือว่าเจ้าของเก่าคันนี้เป็นคนที่รักการตกแต่งรถและก็รักรถพอสมควรเลยนี่ครับ ตัว G นะครับ โตโยต้าคันนี้ออกที่ไหนนะครับ เอ่อ โตโยต้าพนมรุ้งนะครับ พนมรุ้ง อืม โอเค ทีนี้เรามาดูภายในกันบ้าง ก่อนพาไปดูภายในน่ะ ตรงนี้ครับ เอ่อ เสาอากาศนะ จะเป็นแบบ shark fin แล้วครีบฉลามนะครับ เราเรียกกันครีบฉลาม สวยงาม ทีนี้เรามาดูภายในกันหน่อยนะครับ ว่าการใช้งานคันนี้เยอะแค่ไหน เบาะเนี่ยจะโทรมไหมนะครับ คันนี้นะครับจะเป็นเบาะผ้านะครับ ตัว G ตัวนี้ให้มาเป็นเบาะผ้า ก็บอกเลยว่าเวลาที่เราจอดรถตากแดดเนี่ยไม่ร้อนแน่นอนนะ เพราะว่ามันไม่ซับความร้อนเหมือนเบาะหนังนะครับ เบาะผ้าก็จะไม่อมความร้อนก็สบาย การใช้งานนะครับถือว่า แบบเบาะก็ยังดูใหม่นะ ไม่มีรอยขาด ก็ถือว่าดีนะครับ โอเคเลย ทีนี้เดี๋ยวไปดู เบาะคนขับกันบ้างนะครับ เบาะคนขับก็เช่นกันนะครับ เบาะผ้านะครับจะเป็นสีดำแล้วก็มีการเดินด้ายเนี่ยเดินด้ายจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว G พัทเนี่ย G พัทเนี่ยจะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายแดงนะครับ แต่ตัว G เนี่ยก็สวยเหมือนกันนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ บางคนก็ ชอบ G พัทบางคนก็ชอบ G นะครับ แต่ผมว่า G พัทก็สวยนะ ผมมี G พัทอยู่สองคัน แต่ว่าวันนี้มารีวิวตัว G ให้ดูก่อน โอเค เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กัน แล้วก็การใช้งาน ปึ๊บ อ่า push start นะ ไม่ต้องเสียบกุญแจ กดปุ่ม push start ก็ start เลยนะครับ กุญแจเนี่ยจะเป็นกุญแจรีโมทนะครับ จะเป็นแบบนี้ กุญแจรีโมทนะครับ มี ปลดล็อกกับล็อกแค่นั้นนะครับ แล้วก็สมมุติกุญแจแบตหมดเนี่ย เสียบสตาร์ทได้อยู่นะ ไม่ใช่แบบว่ากุญแจแบตหมดเข้ารถไม่ได้ ไม่ใช่นะ มีกุญแจให้อยู่นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนะครับ คันนี้ผมบอกเลย ไมล์น้อยมาก รถปี สองพันสิบแปด นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ ใช้งานน้อยมากนะครับ ใช้งานน้อยมาก คิดดูนะ รถเนี่ย เจ้าของเก่าน่าจะเป็นคนรักรถมากนะครับ เอารถไปตกแต่งมาแบบซะสวยงาม อุปกรณ์ต่างๆเนี่ย นี่ ซื้อมาใส่หมด แต่ว่าใช้งานน้อยมาก สองหมื่นแปดพัน โลนะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้สวยเลย เรามาดูภายในกันหน่อยนะครับ ว่าการใช้งานเนี่ย ร่องรอยการใช้งานมีอะไรบ้างนะครับ พวงมาลัย พวงมาลัยเนี่ย พวงมาลัยหุ้มหนังสามก้านนะครับ เนี่ย การใช้งานเนี่ยไม่ ไม่มีลอกเลยนะ พวงมาลัยเนี่ยไม่ลอกเลยนะ ปกติพวงมาลัยหุ้มหนังเนี่ย พอแบบว่าใช้ไปนานๆเนี่ย หนังมันก็จะลอกนะครับ แต่เนี้ย รถแค่กี่ปี สิบแปด นะครับ สิบ สองพันสิบแปด ก็ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เอ้ย สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ สาม สาม สี่ ปีนะครับ สาม สี่ ปี เพราะฉะนั้นคันนี้ใช้งานน้อยมาก พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันด้วยนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นเนี่ย รับสายวางสายเปลี่ยนโหมด ใช้งานได้หมด เพราะฉะนั้นตัวนี้ตัวท็อปให้มาแล้วนะครับ คอนโซลกลาง อ่า ระบบวิทยุนะครับ กับระบบปรับอากาศก็เป็นแบบดิจิตอลหมดแล้วนะครับ ปรับแอร์เนี่ย อู้ แอร์หนาวเลยนะ แอร์หนาวเลย โอเค ปุ่ม เอ ซี ช่องลม เปิดปิดออโต้เนี่ย มีหมดนะครับ เพราะฉะนั้นใช้งานง่าย ไม่จุกจิกนะครับ เดี๋ยวผมลองทดสอบ ระบบเครื่องเสียงให้ฟังว่าใช้งานได้ดีไหม อ๋อ นี่นะครับ มีโหมด เอฟ เอ็ม หนึ่ง นะครับ เอฟ เอ็ม สอง อ่า แล้วก็บลูทูธ อ่า บลูทูธก็เชื่อมต่อได้นะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับวัยรุ่นเนี่ย วัยรุ่นจะขาดไม่ได้เลยก็คือบลูทูธนะครับ เพราะอยากฟังเพลงจากโทรศัพท์ เราอยากเปิดเพลงนู่นเปิดเพลงนี่นะครับ อันนี้สำคัญมากสำหรับวัยรุ่นนะ สมัยนี้ มี ยู เอส บี ด้วยนะครับ สำหรับ เอ่อ บางคน อยากชาร์จแบตนะ อยากชาร์จแบตก็เสียบ ยู เอส บี ได้ เอ ยู เอ็กซ์ ก็ได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่ง เนี่ย เจ้าของเก่าแถมมาให้นะครับ อันนี้ แผ่นซีดี แผ่นซีดีเพลงนะครับ ไหนลอง ลองฟังหน่อย ใช้งานได้ไหม ซีดี นะครับ อ่า โอ้ แจ๋วเลยนะครับ สำหรับตัวแผ่นซีดีนะครับ ประมาณนี้นะครับคร่าวๆ เดี๋ยวเรามาดูตัวอื่นกันบ้าง อ่า หัวเกียร์ หัวเกียร์เนี่ยหุ้มหนังเหมือนกัน ตรงนี้จะเป็นหัวเกียร์หุ้มหนังนะครับ ตรงกาบมันเนี่ยจะเป็น piano black ทำให้ดูหรูหรามากๆเลยนะครับ แม้แต่คอนโซลกลางตรงนี้เหมือนกัน ใช้เป็น piano black เหมือนกัน สีดำเงานะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน ตัวเกียร์นะครับ เป็นเกียร์แบบอัตโนมัติแบบ ซี วี ที Super ซี วี ที เพราะฉะนั้นขับขี่เนี่ย smooth มากๆ การเปลี่ยนเกียร์เนี่ยแทบจะแบบว่าไม่ไม่รู้สึกอะไรเลยเวลาเปลี่ยนเกียร์นะครับ ขับสนุกขับสบาย smooth ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับ แต่ก่อนจะไปดูห้องเครื่องผมอยากให้ชมภายในเนี่ย เดี๋ยวตัด insert ให้ก็ได้นะ ว่าแบบว่าคอนโซลกลางและตรงอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยด้านข้างเนี่ยให้ดูว่าแบบว่าความใหม่มันใหม่ขนาดไหนเหมาะกับรถ สองหมื่นแปดพัน โลหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันต่อครับ โอเค นี่นะครับ ห้องเครื่องของ TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง G ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับ โอเค แบตเตอรี่นะครับ เครื่องยนต์คันนี้ที่ให้มานะครับ จะเป็นบล็อกเดิมตั้งแต่โฉมเก่าเลย ตั้งแต่โฉม หนึ่งจุดสอง ตัวแรกก็คือ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับ หรือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี ให้กำลังสูงสุด แปดสิบหก แรงม้านะครับ พอเพียงแน่นอนสำหรับรถเก๋ง อีโคคาร์ไว้ใช้งานในเมือง พอเพียงแน่นอน และเรื่องประหยัดน้ำมันก็ประหยัดน้ำมันเช่นกันนะครับ ถึง ยี่สิบสาม โลลิตรเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Toyota Yaris คันนี้นะครับ มาดูความเดิมกันนะครับ น็อตนะครับ น็อตฝากระโปรงเนี่ยไม่มีรอยขยับเลยทีเดียว สวยเดิมนะครับ ไม่มีการขันเลย เนี่ยคานหน้านะครับเนี่ยคานหน้าตะเข็บต่างๆนะครับ คานหน้าต่างๆ สติกเกอร์จากโรงงานนะครับ ยังอยู่ครบ สติกเกอร์มอกอ่าฝากระโปรงเนี่ยก็สวยเดิมหมดนะครับ สติกเกอร์จากโรงงาน อ่า เนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันนะ อันนี้ถือว่าสำคัญอยู่นะ ก็คือแผ่นกันความร้อนนะครับ แผ่นกันความร้อนเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ โอเค คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์และความสวยเดิมของตัวรถนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยเรื่องเอ่อความสวยเดิมนะครับ รถเคยมีอุบัติเหตุมาไหม เคยชนหนัก เคยพลิกคว่ำ เคยน้ำท่วมไหม ไม่มีแน่นอน รับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถเอารถไปเข้าศูนย์เช็คได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องราคากันบ้างนะครับ ป้ายแดงนะครับ ถ้ารุ่นนี้ออกป้ายแดงนะตอนนั้นนะ ณ ปี สองพันสิบแปด นะ จะอยู่ที่ หกแส หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท คือค่าตัวของ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง G นะครับ วันนี้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ ผ่านไป สามสี่ ปี ราคาเหลือเท่าไหร่นะครับ วันนี้มงคลคาร์เซ็นเตอร์จัดให้ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับ Toyota Yaris คันนี้ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ประหยัดจากป้ายแดงไป หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทเลยทีเดียว และรุ่นนี้นะ ตัว G เนี่ย ถ้าจะไปหาซื้อจำหน่ายตอนนี้ ก็ ป้ายป้ายแดงไม่มีแล้วนะ มีแค่มือสองนี่แหละ ราคาก็ ประมาณนี้เลยนะครับ และผ่อนเริ่มต้นเนี่ย พิเศษสำหรับคนที่มีเครดิตดีนะครับ เครดิตดี ฟรีดาวน์จัดเต็มไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาท ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อมาหาผมได้เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ หก สาม หก เก้า สาม ศูนย์ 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 หรือ ไลน์ ไอ ดี มายบอย ศูนย์ ศูนย์ ห้า สาม ครับ หรือใครอยากเข้ามาดูรถนะ ผมบอกเลยว่า Toyota Yaris เนี่ย เรามีเยอะมาก น่าจะประมาณ สิบ กว่าคันนะครับ ตอนนี้แต่ก่อนมี สามสิบ กว่าคัน แต่ก็ขายดีมาก ทยอยขายออก ตอนนี้เหลือประมาณ สิบ กว่าคัน เข้ามาดูรถได้นะครับ มีทั้งโฉมเก่า โฉมใหม่ โฉมตัวปัจจุบันก็มีนะครับ ที่กระจังหน้าใหญ่ๆนะครับ โฉมนี้ก็มีเยอะ แล้วก็มีโฉมเก่าด้วยนะครับ โฉมปี สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด อ่า สิบหก สิบหก นะครับ ถึง สิบหก อ่า ใครสนใจนะครับ เข้ามาดูรถตัวจริงได้เลย สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าจะเป็นคันไหนที่ผมจะมารีวิวให้ฟังเดี๋ยว เจอกันในคลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
วิธีลงทะเบียน ห้า ขั้นตอนง่ายๆ สำหรับรับสิทธิพิเศษและส่วนลดสูงสุด สองหมื่น บาท จากมงคลคาร์เซ็นเตอร์ หนึ่ง สแกน คิว อาร์ Code และกดเพิ่มเพื่อน สอง กดลงทะเบียนหรือกดที่โปรโมชั่นดูรถสวยเข้าใหม่ สาม ลงทะเบียนผ่านแอปที่ต้องการ สี่ ใส่ข้อมูลลงในช่องเพื่อทำการลงทะเบียนและกดตกลง ห้า เลือกรถคันที่ต้องการรับโปรโมชั่นและกดรับส่วนลดทันที เท่านี้การลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษและส่วนลดจากมงคลคาร์เซ็นเตอร์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว หากมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมสามารถทักแชทสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ